แปลงโฉม lci จาก BMW F10 ข้าม body ไป g30 คันนี้เดินทางไกลมาจากต่างจังหวัดหน้าเป็น เอ็ม ห้า นะครับ ชุดแก้มนะครับเป็น M Performance ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสเกิร์ตข้าง มาถึงด้านท้ายกันชนท้ายไฟท้าย diffuser ปลายท่อคู่วันนี้นะครับ ผมพาท่านผู้ชมมาชมภาพรวมของคันนี้ ผมมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมอีกแล้วครับ ในเรื่องของการแปลงโฉม lci จาก BMW F10 ข้าม body ไป g30 แต่วันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาชม ในเรื่องของการ Mix and Match ลูกค้าบางท่านชอบหน้าแบบนี้ แต่ท้ายชอบอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยก็มีหลาย ๆ ท่านที่มีความคิดเห็นที่ตรงกัน บางท่านไม่ชอบปลายท่อที่เป็นท่อกลม จะชอบเป็นปลายท่อเหลี่ยม มันก็จะดู หรูดูสวย บางท่านไม่ชอบแก้มที่ออกสปอร์ต ชอบเป็นแก้มที่เรียบหรู รายละเอียดเนี่ยผมว่าท่านผู้ชมนะฮะคงรับทราบแล้วแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบไฟหน้าที่เราเน้นย้ำจะต้องเป็น อาร์ เอช ดี โคมสำหรับพวงมาลัยขวาเท่านั้น ไม่แยงตามรถสวนทาง แล้วก็เป็นโคมที่ทางศูนย์บริการของเราจัดสเปคให้ได้มาตรฐาน ก่อนส่งเรามีการ คิว ซี ในเรื่องของค่าแสงไฟจะต้องมาตรฐานไฟนั้นสว่างจริง มีการตั้งระดับไฟตามกฎกระทรวงตรอทั้งหมด พวกนี้เราบอกไปหมดแล้ว รวมถึงในเรื่องของการ fitting นะครับกันชนหน้ากระจังหน้า ฝากระโปรงชุด part ที่ใส่เข้าไปทั้งหมด เรื่องพวกนี้เราเน้นย้ำก็บอกไปหมดแล้ว แต่วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาชมภาพรวมของคันนี้ก่อนส่งรถคันนี้เดินทางไกลมาจากต่างจังหวัดหน้าเป็น เอ็ม ห้า นะครับ ชุดแก้มนะครับเป็น M Performance และคันนี้เนี่ยเห็นว่าสีเงาเงาแบบนี้ท่านผู้ชมดูนะครับ สีเงาเงาเยิ้มเยิ้มแบบนี้นะครับ ได้ทำการเคลือบเซรามิกแบบ สิบ เอช ก็เรียกได้ว่าทำสีเสร็จปุ๊บก็ขัดลบรอยรอบคันแล้วก็เคลือบเซรามิกเลย ในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสเกิร์ตข้าง มาถึงด้านท้ายกันชนท้ายไฟท้าย diffuser ปลายท่อคู่ก็ step นี้เลยนะท่านผู้ชม คันนี้ก็จัดเต็มในเรื่องของตัวชุดภายในนะครับ ก็อัปเกรดเหมือนกับตัว g30 เลย ไม่ว่าจะเป็น พวงมาลัย M P เรือนไมล์ดิจิตอลแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแบบ สิบสองจุดสาม นิ้ว เป็นจอ Android สไตล์ g30 ท่านผู้ชมดูนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า ซี พี ยู ของ Qualcomm เสถียรที่สุดนะครับ ใช้งานลื่นไหล และหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้ต้องบอกว่าตัวนี้ก็เสถียรที่สุดในตลาดแล้วนะ เพราะว่าเวลาเปิดไฟหน้ามันจะ dimmer ด้วยนะ นี่ครับเวลาตอนกลางคืนปุ๊บเปิดไฟหน้าเห็นไหม dimmer จะไม่แยงตาอ่ะพูดง่ายๆว่าสามารถปรับได้และสามารถปรับธีมได้ด้วยนะครับ ปรับธีมยังไง ผมยกตัวอย่างให้ดูตัวนี้ สมมติเราชอบสไตล์ตัวเรือนไมล์แบบนี้นี่ นี่ครับเปลี่ยนธีมได้นะครับ เป็นแบบรุ่นใหม่เลย โอเค และที่สำคัญท่านผู้ชม คันนี้อัปเกรดกุญแจ แอล ซี ดี นะครับ เอาง่ายๆว่า ถ้าคุณลืมล็อกรถเดินออกปุ๊บ รถจะทำการล็อกให้คุณ auto เลย และเวลาเดินเข้ามาคุณไม่ต้องกดรีโมทนะครับ เดินเข้าใกล้ปุ๊บก็จะปลดล็อกโดย auto ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจ ที่นำเสนอสู่ ลูกค้าท่านใดที่ใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู F สิบ อยู่ถ้าตรงโจทย์ตรงคอนเซปต์อยากจะแปลงโฉมไม่อยากจะขายรถทิ้งติดต่อสอบถามทีมงานเราเข้ามาได้เลยยินดีให้บริการทั้งหมดนี้ยินดีนำเสนอครับ